ขอต้อนรับเข้าสู่ครัวอินดี้ในช่วง Indy in Love ค่ะ ช่วงเวลาดีๆสำหรับคนที่ in love ในขนมหวานโดยเฉพาะค่ะ ซึ่งฝ้ายฟูจะมีเมนูการทำขนมหวานที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยสุดๆ มาฝากเพื่อนๆทุกๆวันเสาร์เลยค่ะ หลังจากที่เราทราบกันแล้วนะคะว่าส่วนผสมพื้นฐานในการทำเบเกอรี่มีอะไรบ้างแล้ว วันนี้ฝ้ายฟูจะพาเพื่อนๆมาช้อปปิ้งวัสดุอุปกรณ์พื้นฐานในการทำเบเกอรี่บ้างนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ปิดแล้ว ที่นี่คือร้าน Pantry Magic ค่ะ ตั้งอยู่ในตึกดีเอทองหล่อชั้นหนึ่ง เป็นร้านขายอุปกรณ์ทำขนมที่มีมากมายกว่า 2,000 รายการ สินค้าบางประเภทดึงดูดด้วยดีไซน์ บางประเภทก็ดึงดูดด้วยสีสันของวัสดุที่ทำจากซิลิโคนคุณภาพเยี่ยมค่ะ ถ้าเพื่อนๆคิดอยากจะหัดทำขนมเบเกอรี่นะคะ อุปกรณ์อย่างแรกเลยที่ต้องมีก็คือเป็นพวกวัดส่วนผสมนะคะ กี่ชั้นก็ไม่รู้ว่า นี่อันเล็กอะเล็กสุด ดูดิ ขาดไม่ได้เลย เป็นอุปกรณ์ที่ช่วย ตีส่วนผสมให้ขึ้นฟูนะคะ เพราะว่าที่มันมีหลายๆเส้นเงี้ย เวลาตีแล้วเนี่ยมันจะเป็นการใส่อากาศเข้าไป ชอบมากเลยอะสีแดงกำลังจะตรุษจีนละ อันหนึ่งละกัน ไม้พายนะคะเป็นส่วนสำคัญเลยนะคะ เวลาที่เราผสมส่วนผสมของเราเนี่ย มันจะใช้ปาดอ่างได้ดี แล้วก็ทำให้ส่วนผสมของเราเนี่ยเข้ากัน แล้วเวลาที่เราเปลี่ยนจากภาชนะหนึ่งไปยังอีกภาชนะหนึ่งเนี่ย มันจะได้แบบส่วนผสมจะได้ลงไปหมด ถุงมือก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะในการทำขนม เพราะว่าเวลาที่เราอบขนมเสร็จใหม่ๆเนี่ยถาดของเราจะร้อนมากๆเลย แล้วอันนี้ฝ้ายชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันมีซิลิโคนตรงนี้นะคะ ซึ่งซิลิโคนเนี่ยช่วยกันความร้อนได้ดีมากๆ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ หลังจากที่เราทำส่วนผสมเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ต้องใช้พิมพ์ในการอบนะคะ ทีนี้พิมพ์เนี่ยมันก็มีหลายแบบ มีทั้งแบบถอดก้นได้ หรือว่าแบบถอดก้นไม่ได้นะคะ อย่างนี้ก็คือเป็นพิมพ์ที่แบบถอดก้นไม่ได้ แต่ถ้าสำหรับฝ้ายเนี่ย ฝ้ายจะชอบใช้พิมพ์แบบที่มันถอดก้นได้ มันจะสะดวกกว่า นี่ อย่างนี้ก็มีนะคะ อันนี้ส่วนมากเขาก็ใช้ทำมัฟฟินกัน คัพเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นพิมพ์ทาร์ต นอกจากพิมพ์แบบนี้นะคะ มันก็จะยังมีพิมพ์แบบเป็นที่เป็นซิลิโคน อย่างถ้าเกิดเป็นพิมพ์อันเนี้ยเราจะต้องทาเนยหรือปูกระดาษไข แต่ว่าอันเนี้ยทำยังไงก็คือมันไม่ติด แปรงก็เป็นส่วนสำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าบางทีเราอย่างเช่นทำคุกกี้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดสมมติที่บ้านเราไม่มีกระดาษไข แล้วก็ใช้แปรงทาเนยเอาก็ได้ แต่ว่าแปรงเนี่ยก็มีหลายแบบ ที่นี่ก็มีเป็น silicone paper นะคะ ปกติเนี่ยเราจะใช้กระดาษไขกัน แต่ว่าของที่นี่เนี่ยเขาเป็นแบบว่าเป็นซิลิโคนน่ารักมากเลยอ่ะ มี2สี มีนี่ด้วยอ่ะที่ร่อน กิ๊บเก๋มากเลย ปกติจะใช้แบบอะไรอย่างนี้เวลาร่อน แต่อันนี้ ใช้นิ้วค่ะ แล้วนิ้วของคุณจะแข็งแรงขึ้น อันนี้ก็เป็น ถ้วยตวงนะคะ มีจำนวนบอกสำคัญเหมือนกันในการเวลาทำขนมนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยจะต้องมีปริมาณที่ถูกต้องนะคะ แต่ว่ามันจะมีแบบว่าที่เป็นเครื่องชั่งด้วยนะคะ เครื่องชั่งที่เป็นแบบดิจิตอลหรือว่าสเกลเนี่ยมันก็ชั่งได้สำหรับทั้งของแข็งแล้วก็ของเหลวเลยนะคะ แบบนี้ก็จะดีนะคะ เพราะว่าใช้ง่ายแล้วก็แบบค่อนข้างละเอียดด้วย
There's some people that you just can't trust. Some people talk way too much.
เป็นยังไงบ้างคะกับอุปกรณ์พื้นฐานที่ฝ้ายพามาช้อปปิ้งในวันนี้ นี่ฝ้ายได้ของมาเพียบเลยค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปทำขนมต้อนรับเทศกาลตรุษจีนกันนะคะ